กัดแล้ว ดู <laughs> ตัวเท่านี้ โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ก็มี วิ่งเข้าท่อไปแล้ว วิ่งเข้าท่อไปเลย <laughs> เวยเนี่ย อุ้ย รุด เวยเนี่ย <laughs> ขาดองแดงแล้ว <laughs> ขาจะขาด เฮ้ย ไม่รู้แต่ว่า โอ้ยกัดไม่กัดไม่โดน เหยื่อ เหยื่อตกปุ๊บมันใส่เลย เอาแล้วตีเป็นไง ตัวโตน่ะ นั่นนั่น โดนโดน <laughs> ใส่สวยเก็บปลาช่อนเอาตามร่องน้ำน้อยๆครับ โดนอีกหนึ่งแต้ม กบยางแก้คันจิ๋วนะครับ ไฟสวยเนี่ย เนี่ยเคผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋ว ยอดมากครับ